ใครเข้ามาแล้วน้องแป๊ปฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ด้วยพี่ๆนี่มาชมสายมีลูกค้าถามหา Suzuki Carry Push Touch ผ่อนเท่าไหร่นะพี่ๆเนาะตัวนี้จะผ่อนเริ่มต้นประมาณ 5,000 ถึง 6,000 เท่านั้นพี่ๆฐานเงินเดือนลูกค้า ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าฐานเงินเดือนลูกค้า 12,000 ก็สามารถเป็นเจ้าข้าวเจ้าของได้ ฐานเงินเดือน 12,000 ก็สามารถเป็นเจ้าข้าวเจ้าของได้เลยพี่ๆตัวนี้ ในปี 2023 นะคะ Suzuki Carry รถค้าขายตัวนี้ รถเร่ขายของไม่ได้เป็นรถเร่นะพี่เนาะตัวนี้ต้องบอกเลยว่า ตัวรถนี่คือเป็นรถเฉพาะนะ เป็นรถค้าขาย เป็นรถขายของ และตัวนี้คือใครที่แบบ พร้อมใช้งานตัวนี้ข้างในนี่คือเขาบิวมาอย่างดีเลยพี่เขา reset เขาจัดมาให้อย่างดีเลยพี่ตัวนี้พร้อมวิ่งงานพร้อมสร้างรายได้ไปกับคุณได้ทุกที่ Suzuki Carry ตัว 1.5 เนอะตัวนี้ตัว MT สภาพตัวน้องคือสวยมากใหม่มาก ตัวยางนี่คือแบบดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวย ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยเลยพี่นี่ ยางเดิมโรงงานเลยนะ ตัวนี้ดอกยางหนาๆแบบนี้เลย แล้วเจ้าของเดิมเขาใช้งานขับขี่แค่ 2,000 กิโลพี่ๆว่าน้อยไหมตัวนี้ รถไมล์หลักพันนี่คือน้อยมากๆนะคะ นี่ล้อคือแบบยังสวยยังใหม่ ดอกยางนางหนาหน้ายางคือเต็มๆแบบนี้พี่ๆดูร่องยางก่อน การใช้งานตัวโช้คต่างๆ ก็ใช้งานได้ปกติตัวนี้นะคะ นี่ดูช่วงล่างพี่ๆดูช่วงล่างเนาะเดี๋ยวสปาให้อีกครั้ง เดี๋ยวน้องแป๊บสปาให้อีกครั้งพี่ๆใครสนใจเนาะตัว Suzuki Carry ตอนนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ 5,000 สวยมากตัวนี้รถสวยมาก และตัวนี้ก็สามารถเปิดกว้างได้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ตัวฝั่งขวาเนาะเปิดด้านซ้ายด้านขวาได้พี่ๆนี่ reset ได้เนาะตัวนี้ reset ได้เปิดให้ซ้ายขวาให้เห็นกันแบบชัดๆเนาะ นี่คือมันดีมากเลยตัวนี้ มันดีมากเลยแล้วมันผ่อนหลักพันผ่อนจบรถเป็นของเรา ถ้าเราเช่าที่เหมือนทำอาชีพค้าขายพี่ๆบอกว่าขายน้ำในตลาดตัวนี้ ขายน้ำในตลาดตัวนี้ เราต้องเช่าแผงเช่าที่นะคะ เช่าเพื่อที่จะขายของ แต่ตัวนี้เราผ่อนรถ เราไม่ต้องเช่าแผง เราจะขายที่ไหนก็ได้นะคะ ตัวนี้ขี่ไปขายที่ตลาด ขี่ไปขายตามโรงเรียน ข้างถนนต่างๆพี่ๆแล้วขายได้หมดเลยตัวนี้นะคะ นี่สภาพคือยังสวยนี่ ด้านในก็จะเป็นสีม่วงแบบพาสเทลสวยๆเนาะพี่ๆเนาะ ตัวนี้ระบบไฟต่างๆก็มีมาให้ครบแล้วเนาะตัวนี้มีตัวปลั๊กสวิตช์ต่างๆ มีตัวเสียบช่องเสียบปลั๊กไฟ มีสวิตช์ตัดไฟ แล้วก็มีตัวไฟให้เปิดด้วย ตัวนี้มีไฟประมาณ 6 ดวงพี่ๆใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยระบบไฟต่างๆ พี่ๆไม่ต้องกังวลรถสวยแน่นอน เคาน์เตอร์มีมาให้2บาน ตัวนี้บานนี้ก็จะเลื่อนได้ ตัวนี้จะมีรางเลื่อนให้ด้วย มีรางเลื่อนไปหน้าถอยหลังได้พี่ๆ นี่ตรงนี้นะคะ แค่ให้เปิดตรงนี้นะ ตัวนี้ก็จะเปิดได้หมดเลย ตะเข็บด้านข้างตรงนี้ก็จะเปิดได้หมดเลยนะพี่ๆเนาะตัวนี้ ด้านบนก็สามารถ turn ของได้ สีดำๆด้านบนตัวนี้สามารถ turn ของได้นะพี่ๆ เข้ามาชมดูกันก่อนได้เลยที่ร้าน เข้ามาชมดูที่ร้านกันก่อนได้เลย ตัวนี้ผ่อนแค่หลักพันพี่ๆผ่อนแค่หลักพัน วันนี้แป๊บจัดมาให้แล้ว เมื่อวานพาไปชมเนาะอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อวานพาไปชมฝั่งรถตู้ วันนี้ก็จะพามาชมในส่วนของตัว Suzuki Carry พี่ๆ ตัวนี้คือมันดีมาก มันดีมากและรถสวยมาก ด้านในคือเรา reset มาให้แล้ว พี่ๆออกรถไป พี่ๆสามารถใช้ขับวิ่งงานได้เลย ตัวนี้เนาะเป็นรายได้เสริม หรือใครอยากจะประกอบอาชีพเสริมตัวนี้ ค้าขายเปิดหน้าร้านก็ได้ หรือขับขี่ต่างๆได้เลยพี่ๆต่างจังหวัดก็ไปได้พี่ๆตัวนี้เนาะมันมีเคาน์เตอร์มันมีอะไรมาให้แล้ว แล้วแบบตัวนี้ก็จะมีช่องใส่เชื้อเพลิงต่างๆ มาให้เราด้วยตัวนี้เนาะ พอช่องหุงต้มต่างๆ ก็มี reset มาให้แล้วพี่ๆ ตัวนี้คือใช้งานได้จริง พี่ๆผ่อนรถเนาะ ขายของในตลาดเนาะเช่าที่เช่าแผง ผ่อนเสร็จเช่าเสร็จที่ไม่ได้เป็นของเราแต่คันนี้เราผ่อนแค่ 5,000 ฟรีดาวน์ได้ ผ่อนหมดรถเป็นของเราพี่ๆว่าคุ้มไหม นี่พูดถึงความคุ้มค่าคุ้มมาก ตัวนี้แล้วไมล์แค่ 2,000 กิโลพี่ๆหาจากไหนได้แล้วรถมือสองไมล์แค่ 2,000 เหมือนได้รถป้ายแดงพี่ๆ การใช้งานคือแบบน้อยมากจากเจ้าของเดิม เดี๋ยวแป๊บให้ดูในส่วนของตัวช่วงล่างตัวนี้ ด้านหลังก็สามารถเปิดได้นะพี่ๆเนาะเปิดได้เลย นี่ดูช่วงล่างพี่ๆ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าช่วงล่างเดิมๆเดิมๆเลยพี่ๆ ไม่มีรอยทำมานะพี่ๆเนาะตัวนี้ช่วงล่างเดิมๆ ตัวล้อยางล้อสเปร์ยางอะไหล่นะคะ ยังไม่ได้ใช้งานพี่ๆ คือมันเดิมมากพี่ๆ เป็นรถจิ๋วน่ารักแล้วก็แบบใช้งานได้จริง สร้างรายได้สร้างอาชีพได้จริงพี่ๆ ตัวนี้ฟรีดาวน์ได้เลย เงินดาวน์ไม่ต้องพูดนะคะ ที่นี่เสรีไทยรถสวย จัดได้เยอะประวัติดีฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะพี่ๆตัวนี้ ประวัติดีคือฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะพี่ๆ นี่ด้านในเคาน์เตอร์คือมันใหม่มาก เดี๋ยวลูกค้าสนใจตัวนี้เนาะแบบสปาให้ใหม่ เดี๋ยวสปาให้ใหม่ ให้ดูถึงความสวยว่าล้างสปาแล้วเป็นยังไง รถของเราทุกคันเรามีขัดสีสปานะทำความสะอาดดูแลมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวมาแจ้งราคากันก่อนพี่ๆ บอกไปรีวิวไปยังไม่ได้บอกเลยว่าตัวน้องราคาเท่าไหร่บอกได้เลย ประหยัดงบมากๆ ตัวนี้นะคะ Suzuki Carry 1.5 เนาะเป็นเครื่อง 1.5 ปี 2023 พี่ๆ ราคาคันนี้ให้มาในราคา 29,000 และ reset ด้านในมาให้หมดแล้ว และ reset ด้านในมาให้หมดแล้วพี่ๆราคานี้คือมันคุ้มมาก ราคานี้คือมันคุ้มมากพี่ๆ เข้ามาชมดูก่อนได้เลย เข้ามาชมดูก่อนได้เลยพี่ๆรถสวยมาก วันนี้น้องแป๊บอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบินหัวเตยพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็มีสาขากรุงเทพอยู่ที่หนองจอกมีนบุรี ถนนมิตรไมตรีอยู่ฝั่งคูซ้ายด้วยพี่ๆ นี่เข้ามาชมมาหาน้องแป๊บได้เลยเนาะ เข้ามาชมมาหาน้องแป๊บได้เลยเนาะพี่ๆเนาะ จัดง่ายออกง่าย อนุมัติไวเรามีไฟแนนซ์หลากหลายสถาบันรองรับคุณพี่ๆทุกๆท่านเนาะที่กำลังมองหารถ หรือจะซื้อสดเดี๋ยวแป๊บดูราคาโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษให้ หรือจะซื้อสดเดี๋ยวแป๊บจัดราคาโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษมาให้ด้วยพี่ๆอย่ามัวรอช้าเดือนนี้แป๊บจัดโปรโมชั่น จองเริ่มต้นเพียง 999จองเริ่มต้นเพียง 999 พี่ๆ และมีโปรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้ดูไลฟ์นี้มาเดี๋ยวจัดโปรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้เนาะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ใครดูไลฟ์น้องแป๊บมา รับส่วนลดไปอีก 5,000 รับส่วนลดไปอีก 5,000 พี่ๆไม่ต้องทำอะไรแคปหน้าจอบอกว่าดูมาจากไลฟ์น้องแป๊บรีวิวและรับส่วนลดทันทีไปเลย 5,000 พี่ๆและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมาพร้อมกับตัวบัตร SRT Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้ด้วย ตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไมล์ไม่มีติดแก๊ส ตรวจเจอรับซื้อคืน 100%เลยพี่ๆ นี่ และรถของเรามีการตรวจเช็คโครงสร้างรถไม่ว่าจะเป็นบริษัทชีเชอร์กรูอินสเปคชั่นนะคะ ที่ได้มาตรฐานพี่ๆ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า สวยครบจบพี่ๆ มาที่นี่ได้เลย คุณได้รถสวยรถดีแถมมีคุณภาพ ราคาเป็นกันเองนะพี่ๆเนาะราคาเป็นกันเอง และรถนี่คือแบบบอกได้เลยว่าออกง่ายมาก ออกง่ายมากพี่ๆ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ จบจบนะคะ จัดง่ายออกง่ายฟรีดาวน์ก็ได้พี่ๆฟรีดาวน์ก็ได้เนาะนี่ นอกนั้นนะก็มีในส่วนของตัวรถตู้ห้องเย็นมีพี่ๆถามหากันมาเยอะมากสำหรับรถตู้ห้องเย็นสายเชิงพาณิชย์ สำหรับรถตู้ห้องเย็นสายเชิงพาณิชย์ แล้วก็กระบะตู้ทึบพี่ๆพร้อมวิ่งงานใครที่แบบอยากจะได้รถไปใช้งาน และใช้แบบวิ่งงานได้แล้วรับรายได้แบบเป็นกอบเป็นกำรายได้เยอะรายได้ดี พี่ๆมาที่นี่เลยน้องแป๊บมีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายและเข้ามาเยอะมาก เป็นรถที่แบบขายดีมากสำหรับตอนเดียวตู้ทึบหรือจะเป็นรถตู้ห้องเย็น หัวเดี่ยวโฟร์วิวเนาะพี่ๆเนาะ นี่ได้ตู้ใหม่ด้วยสำหรับตอนเดียวตู้ทึบของเราเป็นตู้ใหม่นะพี่ๆเนาะเป็นตู้อลูมิเนียมอย่างดีเลยเนาะเป็นไม้กระดานอัด ตัวตู้นี้คือไม่มีรอยบุบไม่มีรอยยุบแล้วเราแบบ จัดมาให้คือตู้ใหม่จดทะเบียนลงเล่มมาให้แบบครบครบพี่ๆมีให้เลือกสีเทาดำตอนนี้มีสีเทาดำสีขาวสีเทา All New D-Max มีไหม All New D-Max ก็มีค่ะพี่ๆ All New D-Max ก็มีนะคะ เข้ามาดูก่อนได้เลย เข้ามาชมดูก่อนได้เลย ลูกค้าบอกว่าอาชีพค้าขายออกได้ไหม อาชีพค้าขายก็ออกได้แค่ลูกค้ามีที่มารายได้ที่ชัดเจน ออกได้หมดเลยพี่ๆ และตัวนี้ได้ตัวหน้าใหม่ และรถที่เราคัดสรรมาให้พี่ๆ ไม่ต้องกลัวรับประกันคุณภาพแน่นอน ได้รถปีใหม่ปี 20 อัพเลยพี่ๆ ปี 20 21 22 23 24 22 23 24 แล้วคือปีใหม่มากนะ การใช้งานจากเจ้าของเดิมนี่คือไม่หลักหมื่นพี่ๆ หรือว่าไม่แสนต้นๆ เราก็มีเนาะตัวนี้ ใครสนใจไม่ต้องกังวลเลยหน้าพริกโลกหน้าหมูป่า จัดมาให้ จัดมาให้ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวตู้ห้องเย็นตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 ตัวหน้าหมูป่าพี่ๆ ตัวนี้เป็นรถคล้ายๆหัวกระสือเขาเรียกง่ายๆหัวกระสือมันมีแค่หัวแล้วก็มาใส่ตู้ห้องเย็นเอาด้านหลังเนาะตัวนี้เป็นไฟเบอร์อย่างดีพี่ๆ เป็นตู้เย็น MPC Cool เนาะทำความเย็นติดลบแน่นอนพี่ๆ ตัวนี้ ตัวแอร์คือใหญ่มาก แอร์ด้านในเนาะในตัวตู้คือใหญ่มาก ได้ใช้งานได้จริงพี่ๆ ใช้งานได้จริง ตัวนี้นะคะ ได้ส่วนของตัวแหนบอย่างที่ไปพามาชมเนาะ เสริมแหนบมาให้เรียบร้อย มีช่องระบายน้ำทิ้งมาให้ นี่เลยค่ะพี่ล้อสแปร์ยางอะไหล่ก็มีมาให้แบบครบๆ ช่วงล่างเดิมๆมาก ตัวนี้แต่เราเสริมปรุงแต่งในส่วนของตัวการบรรทุกเพิ่มมากขึ้น ให้รองรับน้ำหนักได้เยอะนะคะ เผื่อลูกค้าเอาไปวิ่งงานบรรทุกประมาณตัน 2 ตัน 3 ตันตรงนี้ เราเสริมแหนบมาให้ก็เพื่อการบรรทุกได้มากยิ่งขึ้นพี่ๆ สวัสดีค่ะ คุณ อัสดางนะคะ อาดัมนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายน้องแป๊บมาได้เลยพี่ๆ อยากให้น้องแป๊บชมคันไหน พาชมคันไหนพี่ๆ มีให้เลือกมากมายหลายคันนะคะ นี่ตู้ทึบตอนนี้ก็มีมาให้หลายคัน สวัสดีค่ะ พี่นายร่ำรวยนะคะ ทักทายขอบคุณมากๆเลย มีลูกค้าหลายๆท่าน คอมเมนต์สอบถามเข้ามา สวัสดีค่ะ พี่ๆ อยากให้น้องแป๊บพาชมคันไหน พี่ๆคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือติดต่อน้องแป๊บได้เลยในช่องทางที่แป๊บปักไว้ หรือติดต่อมาที่เบอร์ 061-178-6999 เนอะพี่ๆ ติดต่อได้เลยนะ รับสายตลอดเนาะ ไม่ติดไลค์ก็รับสายได้ตลอดพี่ๆ หรือไม่ก็หลับเนาะ นี่กิ้งกังมาได้เลย กิ้งกังมาได้เลยเนาะ จัดง่ายออกง่ายลูกค้าอยู่ที่ไหนกันบ้างเอ่ยจ้าที่ชมไลฟ์อยู่ อยู่จังหวัดไหนกันบ้างพี่ๆ อยู่ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคเหนือ ฝนตกบ้างไหม อากาศวันนี้บอกได้เลยอากาศดีมากเนาะ อากาศดีมากพี่ๆ เหมาะสำหรับไลฟ์วันนี้ก็มีแสงบ้าง มีแสงบ้าง ถ้าฝนตกนี่คือแบบ อดไลฟ์เลยเนาะ อดไลฟ์เลย ก็พามาชมรถตลอดเลย หรือใครอยากได้ส่วนของสายกระบะ4ประตูพี่ๆ นี่เพิ่งเข้ามาอีก1คัน กระบะ4ประตูเนาะ นี่อยู่บนยานอยู่บนยาน รถเพิ่งเข้ามาพี่ๆเรามีทั้งศูนย์ถ่วงล้อมีทั้งศูนย์บริการนะคะตัวนี้รองรับคุณลูกค้าดูแลทั้งก่อนการขายและหลังการขายพี่ๆนี่ไม่ได้มีแค่ในส่วนของตัวรถเชิงพาณิชย์อย่างเดียวพี่ๆสายรถตู้วิ่งงานมีไหมต้องบอกเลยว่ามีค่ะพี่ๆนี่ใครอยากได้รถตู้สายวิ่งงานตัวหน้ายาวเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้วันนี้ก็จัดมาให้หมดเลยวันนี้ก็จัดมาให้หมดเลยพี่ๆสวยครบจบในงบที่จับต้องได้ รถตู้สายเชิงพาณิชย์ของเราจดทะเบียน ป้ายเหลืองได้พี่ๆจดทะเบียนป้ายเหลืองได้นะคะตัวนี้นี่ให้ดูรถตู้บ้างมีลูกค้าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมรถเก๋งรถกระบะนะพี่มีหมดเลยเนาะรถเก๋งรถตู้ค่ะพี่ๆเก๋งเล็กเก๋งใหญ่ตั้งแต่อีโคคาร์มาจนถึง เครื่อง 1,800 เครื่อง 2,500 นะคะรถครอบครัวน้องแป๊บมีไหมมีเหมือนกันจ้ะพี่ๆนี่เข้ามาชมดูก่อนได้เลยนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะขอ1ไลค์ขอ1แชร์ขอ1ใจรัวๆให้น้องแป๊บหน่อยพี่ๆเป็นกำลังใจวันนี้แดดจ้ามากไม่ต้องถามว่าทำไมเซลล์ผิวคล้ำเนาะเพราะดูแดดก่อนดูแดดก่อนพี่ๆแดดคือแรงมากนี่นะคะก็จะพามาชมในส่วนของตัวรถตู้มีทั้งตัวสีขาวตัวสีเทาใครอยากได้แบบแต่ง VIP อยากได้เกียร์ธรรมดาอยากได้เกียร์ออโต้ก็จัดมาให้แบบครบๆแบบนี้เลยจัดมาให้แบบครบๆแบบนี้เลยพี่ๆสวยทุกคันใช่แล้วค่ะรถสวยทุกคันพี่ๆตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อไม่มีกรไมเดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของตัวรถตู้คันนี้ ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กนะพี่ นี่เดี๋ยวให้ชมรายละเอียดด้านในว่าสวยแค่ไหน นี่เลยค่ะพี่ๆด้านในเป็นเกียร์ออโต้นะคะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะพี่ๆ สภาพคือสวยมากขอบคุณพี่ๆที่เข้ามากดไลค์เข้ามากดแชร์ให้น้องแป๊บนะคะแชร์ญาติๆบอกเพื่อนบอกพี่บอกน้องได้เลยว่ารถที่นี่สวยเซลล์บริการดีบริการดีประทับใจนี่ซื้อคันแรกก็ต้องมีคันที่2คันที่3เข้ามานี่เป็นเกียร์ออโต้ค่ะพี่ๆอยากได้แบบแต่งวีจัดเต็มเราก็มีมาให้เดี๋ยวให้ชมเดี๋ยวให้ชมเดี๋ยวเปิดให้ชมค่ะพี่ๆตัวนี้แต่ง VIP ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาเนาะรถเพิ่งเข้ามามีเคาน์เตอร์ ด้านบนก็จะมีหน้าจอตอนกลางมาให้ นี่ แต่ง VIP จัดเต็มสวยๆเบาะใหญ่ๆตึงๆเปี้ยๆเลยเบาะตึงขนาดใหญ่ นี่ตัวนี้นะคะพื้นพรมสะอาดสะอ้านพี่ๆพื้นพรมสะอาดสะอ้านมากๆนะคะใครอยากได้ส่วนของตัวรถตู้ไปวิ่งงานพี่ๆนี่ตัวนี้รายได้ดี รายได้ดีแน่นอนนะคะรถตู้ไปวิ่งงานนี่คือแบบหลักแสนเลยพี่ๆหลักแสนเลยเนาะต่อเดือนนี่ วิ่งรับส่งแขกรับส่งหรือใช้ในครอบครัวหรือวิ่งคิวงานเนาะจดประกอบการป้ายเหลืองได้เลยมีทั้งตัวเวนจูรี่แล้วก็คอมพิวเตอร์พี่ๆมีทั้งเวนจูรี่แล้วก็คอมพิวเตอร์พี่ๆนี่ เก๋งเล็กเก๋งใหญ่มีให้เนาะตอนนี้รถเก๋งของเราราคาเริ่มต้น 300,000 พี่ๆ 300,000 เท่านั้นเนาะ มีให้เลือกหลายคันอยู่มีให้เลือกหลายคันอยู่ใครเข้ามาแล้วพี่ๆอยู่ที่ไหนกันบ้างอยู่ที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวแป๊บมาบอกรายละเอียดเอกสารกันบ้าง ตอนนี้นะพี่ๆ เอกสารรายละเอียดการออกรถยุ่งยากไหมไม่ยุ่งยากนะคะเพราะว่าน้องแป๊บจัดมาเยอะจัดมาหลายเคสก็คือเอกสารไม่ยุ่งยากแค่ลูกค้ามีที่มารายได้ที่ชัดเจนสามารถลงตรวจสอบตรวจเช็คได้นะคะไม่มีปัญหาเลยรถนี่คือแบบ รับรองคุณภาพรับรองความสวยเนาะเพราะว่าของเรามีการตรวจเช็คโครงสร้างรถจากบริษัททีเชอร์ โครงสร้างทุกจุดมากกว่า274รายการพี่ๆมากกว่า274รายการและรถคือแบบไม่สวยจริงเราไม่เอามาเนาะพี่ๆเนาะ ลูกค้าก็เลยมั่นใจในส่วนของคุณภาพและเอกสารอาชีพค้าขายอาชีพทำสวนพนักงานเงินเดือนรัฐวิสาหกิจ หรืออาชีพรับเหมา แค่ลูกค้ามีที่มารายได้ที่ชัดเจนและสามารถตรวจสอบหน้างานได้ตรวจสอบได้นะคะตัวนี้ต้องบอกเลยว่า ซื้อได้หมดทุกอาชีพยิ่งลูกค้ามีประวัติเครดิตที่ดี ฟรีดาวน์ได้เลยพี่ๆฟรีดาวน์ได้เลยเนาะ จัดง่ายออกง่าย มีให้เลือกทุกรูปแบบสายเชิงพาณิชย์ที่แป๊บพามาชมก็มีลูกค้าถามหาวันก่อนน้องแป๊บรถตู้ทึบออกรถเท่าไหร่พี่ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยพี่ถือเงินมา 5,000 6,500 5,000 ประมาณนี้พี่ก็ออกรถไปวิ่งงานได้เลยและรายได้คือมันดีมากเนาะในส่วนของตัวสายวิ่งงานนี่คือแบบ ลูกค้าแบบค่อนข้างจะมาออกรถไปวิ่งงานกันเยอะมากและรถนี่คือเราเน้นสภาพเราเน้นคุณภาพมาให้รถนี้ที่ลูกค้าได้ไปปีใหม่ๆทั้งนั้นเลยและสภาพคือสวยและผ่อนแค่งบหลักพันผ่อนแค่งบหลักพันพี่ๆนี่มันดีมากเข้ามาชมดูก่อนได้เลยนี่อีกหนึ่งคันเพิ่งเข้ามาเนาะ เวนจูรี่อีกหนึ่งคันเพิ่งเข้ามาเลยพี่ๆสีดำด้วยสีดำด้วยนี่วันนี้ก็จะมาอัพให้ชมว่ามีรถรุ่นไหนเข้ามาบ้างเนาะปีใหม่ๆไม่น้อยๆสภาพสวยมีทั้งเกียร์ธรรมดามีทั้งเกียร์ออโต้พี่ๆมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็มีทั้งเกียร์ออโต้ด้วยเนาะ เข้ามาชมเข้ามาดูกันก่อนที่ร้านเนาะวันนี้แป๊บอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบินหัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพี่ๆเรามีสาขากรุงเทพอยู่ที่หนองจอกมีนบุรีถนนมิตรไมตรีอยู่ฝั่งคูซ้ายแล้วก็มีสาขาตะปานพี่เข้ามาชมหาน้องแป๊บได้ที่สาขาฝั่งสนามบินได้เลยนะคะพี่ๆอยากดูเป็นตัวไหนอยากให้น้องแป๊บแบบช่วยทุกคันดันทุกเคสพี่ๆจัดให้ได้เนาะแค่คุณลูกค้าบอกเอกสารที่มารายได้ที่ชัดเจนน้องแป๊บสามารถทำให้คุณลูกค้าได้รถอย่างเข้ามาแล้วเดี๋ยวฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้น้องแป๊บด้วยพี่ๆใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแป๊บด้วยนี่ตู้ทึบตอนนี้ขนมาให้เลือกแบบประมาณเกือบ10คันเลยพี่ ขนมาให้เลือกเป็นเจ้าของเกือบ10คันไปเลยพี่ๆแล้วแบบตู้ใหม่ทุกคันทั้งนั้นเลย ตู้ใหม่ทุกคันใครอยากได้แบบล้อยางบรรทุกใครอยากได้แบบล้อเดิมโรงงาน พี่ๆสอบถามมาได้เลย พี่ๆสอบถามมาได้เลยพี่ๆนี่นะคะ จัดน้องปอ น้องปอ น้องปอ
ก็ดูหลังก็ได้ครับ
เดี๋ยวแป๊บขอกุญแจนั้นหน่อย เกียร์ออโต้ใช่ไหมนี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมสายกระบะแคปเกียร์ออโต้กันบ้างพี่ๆมีลูกค้าถามหากันเยอะมากเกียร์ออโต้มีไหม กระบะแคปออโต้มีตู้ทึบเกียร์ออโต้มีไหมมีจ้ะคุณลูกค้าจ๋านี่เดี๋ยวแป๊บพามาชมเดี๋ยวแป๊บพามาชมลูกค้าอยากดูตู้ทึบเนาะตู้ทึบตอนนี้มีให้เลือกหลายคันเลยพี่ตู้ทึบเนาะ นี่ จัดยางใหม่มาให้ จัดยางใหม่มาให้กันชนหลังมีให้ตู้ใหม่ความสูง2 เมตร 10จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย ตู้สูง2 เมตร 10จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยพี่ๆนี่ ตัวตู้ก็จะเป็นด้านในจะเป็นไม้กระดานอัดอย่างดีเลยค่ะพี่ๆด้านในก็จะเป็นไม้กระดานอัดอย่างดีเลยค่ะพี่ๆนี่เดี๋ยวแป๊บพามาชม ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดใจฝากกดติดตามกันหน่อยพี่ๆใครเข้ามาแล้วนะแป๊บก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดใจฝากกดติดตามกันหน่อย ใครอยากดูกระบะแคปเกียร์ออโต้ก็มีมาให้แล้วนะพี่ๆเนาะ มีมาให้เลือกแล้ว และสวยๆทั้งนั้น และสวยๆทั้งนั้นเลย รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อและไม่มีกอไม้พี่ๆเข้ามาชมดูก่อนได้เลย หน้าร้านตรงนี้รถเยอะไหมพี่ๆรถเยอะเนาะรถเยอะมาก รถเยอะมากหลายคันตอนนี้อันนี้แค่ ไม่กี่คันพี่ๆใครตามหา All New D-Max มีไหม All New มีค่ะพี่ All New มีนะคะ All New ตู้ทึบมีแล้วค่ะเพิ่งเข้ามาในราคางบ 300,000 กว่าจะซื้อสดก็ได้ในงบราคา 300,000 บวกๆผ่อนเริ่มต้นตอนนี้กระบะตู้ทึบของเราผ่อนเริ่มต้น 6,000 ใช่ค่ะใช่ค่ะผ่อนเริ่มต้น 6,000 เนาะพี่ๆดีครับคุณน้องๆบอกว่าดีครับสวัสดีค่ะพี่น้องๆสวัสดีทักทายมาได้เลยนะคะพี่ๆสวัสดีทักทายกันเข้ามาก่อนได้เลยพี่ๆนี่อยากดูรุ่นไหนพี่คอมเมนต์ request มาได้เลยพี่ๆคอมเมนต์ request น้องแป๊บกันเข้ามาก่อนได้เลยนะคะมีรถให้เลือกมากมาย ชาเวบชาเวบเก่งก็มีเก่งก็มีรถตู้ก็มีเนาะตู้ทึบสายเชิงพาณิชย์พี่น้องๆสวัสดีค่ะ พี่น้องๆสบายดีไหมคะฝนตกหรือเปล่าฝนตกหรือเปล่าพี่น้องๆ ที่พี่น้องๆอยู่ฝนตกหรือเปล่าจ๊ะ นี่นะคะ วันนี้บรรยากาศดีมาก พี่ๆอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับที่มารายได้ เบื้องต้นนะคะ เอกสารก็ต้องบอกเลยเบื้องต้นใช้บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเนาะก็แล้วแต่อาชีพถ้าสมมติพนักงานเงินเดือนก็ใช้สลิปเงินเดือน ใช้สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนพวก statement นะพี่ๆเนาะตัวนี้อาชีพทำสวนก็ใช้เอกสารสวนได้เลย รับเหมาก็ใช้เอกสารสัญญาว่าจ้างนะพี่ๆเนาะ ออกหมดออกหมดออกหมดได้เลย ตกครับสตูลใช่พี่น้องๆ วันนี้สุราษฎร์ไม่ได้ตกนะพี่ๆเนาะวันนี้สุราษฎร์ไม่ตกแดดแรงมากพี่น้องๆ แดดแรงมากเนาะสตูลตรังนะคะ น่าจะตกแรงอยู่ น่าจะตกแรงอยู่พี่ๆ เพราะว่าฝั่งอ่าวไทยไม่ตกเนาะอันดามันน่าจะตกอยู่อันดามัน มีฝนไม่มีผลได้ไหม ได้ไหมคะพี่น้องมีฝนไม่มีผลเนาะ แต่ถ้าทำสวนนี่คือฝนตกนี่คือไม่ได้เลยเนาะ เกษตรกรฝนตกนี่ไม่ได้เลย ยิ่งกรีดยางเนาะพี่ๆยิ่งตัดไม่ได้กรีดไม่ได้ด้วยเนาะนี่ หรือใครที่ทำอาชีพค้าขายถ้าฝนตกนี่คือแบบขายยากมากนะคะ แต่ถ้าวิ่งรถวิ่งงานก็วิ่งได้อยู่ แต่ว่าต้องดูความปลอดภัยบนท้องถนนนิดนึง ขับขี่รถต้องดูความปลอดภัยนิดนึงเนาะ นี่ วันนี้ทำงานไหมคะพี่น้องๆทำงานไหมคะ มีลูกค้าอยากดูแคซูซูกิแครี่ซูซูกิแครี่นี่มีลูกค้าถามหามาเยอะมากเพราะลูกค้าที่แบบชอบอาชีพค้าขาย อยากชอบอาชีพทำสวน อาชีพค้าขายแบบเบื่อทำสวนก็มาอาชีพค้าขายอยากเป็นเจ้านายเป็นของตัวเองเนาะอยากมีรถเป็นของตัวเองแล้วไปใช้งาน นี่ Suzuki Carry Food Truck ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ขายดีมาก มาเท่าไหร่ก็คือบอกเลย มาไวไปไวมาก แล้วมาไวไปไวมากพี่ๆสำหรับ Suzuki Carry นี่คือแบบลูกค้าถามหามาเยอะมาก ผ่อน 6,000 ค่ะพี่ตัวนี้ปี 23 ผ่อน 6,000 ไม่แค่ 20,000 กิโล นี่ ไม่แค่ 20,000 กิโลเองค่ะพี่ๆ เข้ามาดูก่อนได้ เข้ามาดูก่อนได้เลย ใครอยากจะดูในส่วนของตัวตอนเดียวตู้ทึบหรือ รถกระบะแคปก็เดี๋ยวแป๊บพาไปชมกระบะแคปก็มีให้เลือกหลายคันอยู่ กระบะแคปตอนนี้ก็มีให้เลือกหลายคันอยู่ มีทั้งกระบะแคปเกียร์ออโต้ กระบะแคปเกียร์ธรรมดา พี่ๆอยากดูเป็นตัวไหน พี่ๆก็สามารถสอบถามรายละเอียดน้องแป๊บมาได้เลย พี่ๆก็สามารถสอบถามรายละเอียดน้องแป๊บมาได้เลยเนาะ นี่มีให้เลือกทุกแบบทุกสไตล์ ชอบแบบไหน ฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีดาวน์ได้เลยค่ะพี่ๆนี่ดูไลฟ์น้องแป๊บมาบอกเลยจัดฟรีดาวน์ได้เลยประวัติดีนี่คือฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ไปได้เลยพี่ๆแล้วรถคือสวยมาก รถคือสวยมาก ใครอยากได้กระบะแคปไปใช้งาน ตัวนี้แคปนี่ซื้อใส่ตู้ได้ไหม ก็ใส่ได้อยู่นะพี่ๆก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ ตู้ทึบนี่คือเราใส่มาให้แล้วพี่ๆไม่ต้องไปใส่เพิ่ม ไม่ต้องไปจดทะเบียนลงเลขให้มันเสียเวลานะคะน้องแป๊บจัดมาให้แล้ว จัดมาให้แล้วสวยๆครบๆนะ สวยครบจบ ในงบที่ จับต้องได้สวยครบจบในงบที่จับต้องได้พี่ๆไม่ยุ่งยากคุยกับเซลล์แป๊บอะไรก็ได้ง่ายๆแค่ได้รถพี่ๆช่วยทุกคันดันทุกเคสไหมช่วยทุกคันดันทุกเคสไม่ปฏิเสธลูกค้าจัดง่ายออกง่ายใช่แล้วนะพี่ๆจัดง่ายออกง่ายอนุมัติไวด้วยที่นี่ลูกค้ารับเงินเดือนโอนเข้าบัญชีพี่ๆอนุมัติไวภายใน10นาทีเราก็ทำมาแล้วอนุมัติภายใน10นาทีพี่ๆน้องแป๊บก็ทำมาแล้วเนาะนี่เข้ามาดูเข้ามาชมตัวรถกันก่อนได้เลยที่ร้านเข้ามาชมเข้ามาดูตัวรถกันก่อนได้เลยพี่ๆสอบถามมาก่อนเนาะสอบถามมาก่อนไม่ซื้อก่อนก็ไม่เป็นไรแค่ทักทายสอบถามรายละเอียดตัวรถมาก่อนได้เดี๋ยวแป๊บพามาชมพี่ๆอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวไปชมกระบะแคปเกียร์ออโต้ได้เลยค่ะกระบะแคปเกียร์ออโต้ของเราเดี๋ยวพาไปชมนะพี่ๆอากาศก็จะร้อนหน่อยๆวันนี้อากาศก็จะร้อนหน่อยๆแต่ไม่มีผลเนาะอากาศไม่มีผลนี่เลยกระบะแคปสีดำส